นิยายแต่ละเรื่องมีตอนจบที่ไม่เหมือนกัน แล้วนิยายเรื่องนี้ล่ะ จะจบลงเอยอย่างไร
อะไรเหรอว่ามาเลย
คือฉันชอบเธออะเป็นแฟนกันนะ
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป
ติดตามได้ใน Genshin Impact Friend Zone The Series ตอน Lisa and Jean ความรู้สึกที่มีมากกว่าเพื่อนร่วมงาน
จีนจีนแกอยู่ในห้องไหมฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
อ้อเข้ามาเลยประตูไม่ได้ล็อก
ฉันแต่งนิยายเรื่องใหม่เสร็จแล้ว บอกเลยถ้าแกได้อ่านจะต้องฟินมากแน่
เฮ้ยฉันก็นึกว่าเรื่องอะไรเอาไว้ก่อนได้ไหมฉันทำงานอยู่
ๆเอาเหรอ โอเคไม่เป็นไร งั้นเอางี้เดี๋ยวฉันเอาไปให้ Jotun อ่านก็ได้ บายนะ
ไม่ไม่ได้นะ
ทำไมล่ะ
เออคืออืม
งั้นไปแล้วนะ
ฉันเกรงว่าพี่เขาจะไม่ชอบนิยายห่วยๆของแกดิ
โอ้โห นี่ว่าห่วยเลยเหรอ แรงไปป่ะ
เออ
วันๆอ่ะแกก็ยุ่งอยู่กับงานอ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูดีแทนเขาดีกว่าฮึ
นี่ โอ้ยฉันพูดอะไรออกไปเนี่ย
หลังจากนั้น Lisa ก็นำนิยายของตัวเองไปให้ Jotun อ่าน
นิยายของ Lisa บอกเลยว่าเราชอบมากเลยแหละ
จริงเหรอ นี่เธอเป็นคนแรกเลยนะที่ชอบนิยายของเราอ่ะ ขอบคุณนะ งั้นเราขอตัวก่อนนะ
เออ Lisa คือฉันมีเรื่องอยากจะสารภาพเธอ
อะไรเหรอว่ามาเลย
คือฉันชอบเธออะเป็นแฟนกันนะ
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ
ฮะ เอ่อเอ่อ Jotun นายเอ่อคิดดีแล้วเหรอ
ใช่ ฉันชอบเธอมานานแล้วล่ะ ตกลงเราเป็นแฟนกันนะ
เออเอออืมตกลงเราเป็นแฟนกัน
อุ้ย
เรื่องใครอ่ะฉันถามว่าใคร
อาจจะเป็นหมาแมวแถวนี้ก็ได้นะ
งั้นวันนี้เราขอตัวไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่บายละ
นี่นาย ที่นายบอกชอบนิยาย Lisa เนี่ย นายโกหกใช่ไหม
โกหกอะไร เราไม่ได้โกหกอะไรเลย แล้วเธออ่ะเป็นใครเนี่ย
ไม่ต้องรู้หรอก แล้วทำไมถึงบอกว่าโกหก ก็เพราะนายจะได้เข้าใกล้ Lisa ทุกวันไง ใช่ไหมล่ะ
แล้วถ้าใช่ เธอจะทำไม นี่อย่าบอกนะว่าเธอหึง Lisa
เปล่า ฉัน ฉันไม่ได้หึง ฉันขอตัวดีกว่า
ขอบคุณนะ Jotun ถ้าไม่ได้นายเนี่ยฉันไม่รู้เลยว่าจีนเขาจะเป็นคนปากแข็งขนาดนี้
ไม่เป็นไร Lisa เรื่องเล็กน้อย
สามวันก่อนหน้านี้
นี่นี่ Jotun ฉันมีเรื่องอยากให้ช่วยหน่อยอ่ะ
อ้าว สวัสดี Lisa มีอะไรหรอ ว่ามาเลย
ช่วยมาแกล้งเป็นแฟนกับฉันหน่อยสินะ
ฮะ นี่เธอ เธอจะทำไปทำไมเนี่ย
ฉันอยากจับผิดคนปากแข็งอ่ะคือเรื่องเป็นอย่างนี้คือว่าฉันน่ะมีเพื่อนชื่อจีนแล้วนางอะก็ชอบฉันมากแต่ว่านางไม่กล้าแสดงออกเพราะปากแข็งอ่ะคนปากแข็งก็งี้แหละเพราะฉะนั้นอ่ะนายมาช่วยฉันหน่อยสินะ
เช้าวันถัดมา
เออ Lisa เรื่องเมื่อวันก่อนฉัน
ถ้าจะขอโทษอ่ะก็พูดออกมาให้ชัดๆเลยสิ
อืม ขอโทษนะ
รู้ตัวแล้วเหรอ
อืม ดีกันนะ
อืมอืมก็ไม่ได้โกรธอะไรหรอกนะดีกันก็ได้
ต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็
ที่นี่ล่ะค่ะที่เราจะหาข้อมูลไปทดลองยาเสริม damage ธาตุไฟฟ้ากัน ท่าน Albedo คะเชิญหาได้เต็มที่เลยนะคะ
ไปหาด้วยกันดิ Sucrose ฉันไม่อยากไปคนเดียวน่ะ
แหม <laughs> ตั้งแต่มีความรักเนี่ยอยู่ห่างกันสักหนึ่งชั่วโมงไม่ได้เลยนะคะ
นี่เธอ เบาๆหน่อยสิ นี่ห้องสมุดนะ
<laughs> ขอโทษค่ะ
ไม่หวังจะยืนตรงนั้นข้างในหัวใจ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจขอแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไร มากเกินไปก็รัก
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะอุ้ยอยากมีแฟนแบบเนี้ยแล้วก็มี moment แบบนี้บ้างจังเลยอ่ะจะมีกับเขาแบบนี้บ้างไหมนะ ยี่คนปากแข็งเว้ยในเมื่อเป็นแบบนี้ปากแข็งนะใช่ไหมได้
ได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไป
Lisa นี่นี่นี่แกกำลังจะทำอะไร
ก็พูดออกมาเลยสิความในใจที่แกอยากจะบอกฉันอะ
แต่แกมีแฟนแล้วนะ แกจะทำแบบนี้ไม่ได้
อ๋อแกรู้เรื่องวันนั้นได้เหรอ <laughs> อันนั้นน่ะฉันรู้อยู่แล้วว่าแกจะต้องตามมาฉันก็เลยบอกให้ Jotun เพื่อนของฉันน่ะแกล้งเป็นแฟนเพื่อทดสอบแกไงยายบ้องเอ้ย
อ้าว นี่แกแกล้งฉันเหรอ แกมาล้อกับความรู้สึกแบบนี้เพื่ออะไร
เอาหน้าเอาหน้าเอาเป็นว่าฉันขอโทษแกแล้วกันถ่ายกันกับวันที่แกทำกับฉันครั้งก่อนไงแล้วสรุปความในใจของแกที่อยากจะบอกฉันน่ะ คืออะไรพูดออกมาสิ
คือฉัน ฉันคิดว่าฉันบอกแกไปแล้ว แกจะรับไม่ได้แน่
รับได้ดิเราเป็นเพื่อนกันไง
ๆ คือฉัน ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับแกแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะไม่อยากเป็นเพื่อนเพราะอะไรอ่ะ
ฉันอยากเป็นแฟนแกไง
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหมหยุดเล่นกันเพื่อนเล่น
ก็แค่เนี้ย
อะไรคือแค่เนี้ย หมายความว่าไง
ที่จริงฉันรู้มานานแล้วล่ะว่าแกชอบฉันแต่ฉันแค่อยากทดสอบคนปากแข็งอย่างแกน่ะกว่าจะพูดออกมาได้เฮ้อ
อ้าว นี่แกดูออกมานานแล้วเหรอ แล้วสรุปแก อยากเป็นแฟนกับฉันไหม
แกไม่สังเกตบ้างเหรอที่ฉันใกล้ชิดแกขนาดเนี้ยบางทีก็เป็นคำตอบอย่างหนึ่งนะเพื่อนกันน่ะเขาไม่ใกล้ชิดขนาดนี้หรอกจริงไหม
เป็นแฟนกันนะ
อืม
แล้วคุณล่ะ อยู่ใน friend zone แบบไหนบ้าง
เธอรู้อย่างนี้
น่าจะรักกันมาตั้งนาน นี่แหละคืออะไรที่ฉันต้องการต้องการ ได้มีเธอนั้นใกล้ๆได้รู้วันนี้ วันที่มีเธอในหัวใจ การไม่เคยเราได้รักมันดีเท่าไร รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว With you.